U2T โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ ประจำตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ประจำพุทธศักราช 2565 ตลอดระยะเวลา 3 เดือนกับภารกิจของเราชาว U2T ตำบลทรายมูล U2T for BCG ตำบลทรายมูลสืบสานและต่อยอดผลิตภัณฑ์กระติบข้าวเหนียว และสืบสานต่อยอดผลิตภัณฑ์ขนมจีนเส้นสดเพื่อสุขภาพ เพื่อยกระดับและต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนตำบลทรายมูล โดยมีท่านอาจารย์ ดร.ชูเกียรติ พงษ์พนาพิพัฒน์เป็นที่ปรึกษาโครงการ ในอดีตทรายมูลเป็นเพียงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตอำเภอยโสธร สมัยยังเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดโรคระบาด ชาวบ้านได้อพยพย้ายถิ่นฐานไปจากที่ตั้งเดิม ซึ่งห่างจากที่ตั้งเดิมประมาณ 2 กิโลเมตร ตั้งชื่อหมู่บ้านแห่งใหม่นี้ว่าบ้านทรายมูล บ้านทรายมูลได้รับการยกฐานะเป็นตำบลทรายมูล เมื่อปีพ.ศ. 2511 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศตั้งเป็นกิ่งอำเภอทรายมูล โดยแยกตำบลทรายมูลออกจากอำเภอเมืองยโสธร เมื่อพ.ศ. 2518 ให้ขึ้นการปกครองกับอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร และต่อมาเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2527 กระทรวงมหาดไทยก็ประกาศยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอทรายมูล อำเภอทรายมูลแบ่งเขตการปกครองเป็น 5 ตำบล 54 หมู่บ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตำบลทรายมูล ตำบลทรายมูลแบ่งการปกครองส่วนท้องถิ่นออกเป็น 2 รูปแบบ ได้แก่รูปแบบเทศบาลตำบลทรายมูลจำนวน 8 หมู่บ้าน และเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลจำนวน 8 หมู่บ้าน รวมเป็น 16 หมู่บ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นสาขาการจักสานประกอบไปด้วยการจักสานมวยกระติบข้าว ข้องการจักสานตะกร้าพลาสติก และเครื่องใช้ต่างๆ จากพลาสติก สาขาการทอเสื่อประกอบไปด้วยกกและไหล สาขาอบเป็นนวดสมุนไพรแบบโบราณ และสาขาดนตรีคือคณะกลองยาว จุดเด่นและปัญหาของตำบล ตำบลทรายมูลมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสาขาการจักสาน จักสานมวย กระติบข้าว ข้อง การจักสานตะกร้าพลาสติก และเครื่องใช้จากพลาสติก และอื่นๆ สาขาการทอเสื่อกก ไหล ที่คนในชุมชนทำเพื่อเป็นการหารายได้เสริมในช่วงที่ว่างจากการทำนา ปัจจุบันเมื่อพูดถึงปัญหาในชุมชน ซึ่งพอสรุปปัญหาได้ดังนี้ 1. ทุนและทรัพยากรในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยเฉพาะงบประมาณ 2. ปัญหาของคนในชุมชน ประชาชนมีปัญหาต่างๆ จึงเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ขาดความพร้อม โดยเฉพาะปัญหาด้านเศรษฐกิจ 2.1 ปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบ ประชาชนมีหนี้สินนอกระบบในชุมชน จะต้องส่งเสริมการรวมกลุ่มในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อให้ชุมชนสามารถออมเงิน และมีเงินลงทุนในการประกอบอาชีพ และใช้กลุ่มออมทรัพย์ที่มีศักยภาพดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม เพื่อให้คนในชุมชนมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ผ่านกลุ่ม 2.2 ปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำ การถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง ต้องการรวมกลุ่มอาชีพนำมาซึ่งการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า เช่น การแปรรูปอาหารเป็นผลิตภัณฑ์ให้คุณภาพเพิ่มขึ้น 2.3 ปัญหาการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ควรมีการสร้างการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมผ่านศูนย์การเรียนรู้ชุมชนของตำบล หมู่บ้าน และมีการจัดการความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาชีพ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยดึงผู้รู้หรือปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ในแต่ละด้านมาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ของเขา แนะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ 1. เพื่อดำเนินการสนับสนุนการพัฒนาสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น 2. ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของชุมชน ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยสอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรม 3. การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การรักษาภูมิปัญญาไทย การต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่มีจุดเด่น จุดขาย ที่รู้จักการแพร่หลายไปทั่วประเทศ 4. ให้ความรู้สมัยใหม่การต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการบริหารจัดการเพื่อเชื่อมโยงสินค้า จากชุมชน สู่ตลาด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยระบบร้านค้าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ มีจุดเด่น และมูลค่า เพิ่มเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ 5. ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นสาขาการจักสาน จักสานมวย กระติบข้าว ข้อง การจักสานตะกร้าพลาสติก และเครื่องใช้ต่างๆ มาต่อยอดเพิ่มพูนมูลค่าสู่ตลาดไทยและต่างประเทศ 6. เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชน 7. สืบสานและต่อยอดผลิตภัณฑ์กระติบข้าวเหนียว และสืบสานต่อยอดผลิตภัณฑ์ขนมจีนเส้นสด เพื่อสุขภาพ เพื่อยกระดับ และต่อยอดผลิตภัณฑ์ในชุมชนของตำบลทรายมูล 8. สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง สามารถคิดเองทำเองในการพัฒนาท้องถิ่น 9. ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของชุมชน ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับชีวิตและวัฒนธรรมในท้องถิ่น การดำเนินการจัดการทำโครงการ ด้วยพื้นฐานภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลทรายมูล มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการจักสานจากไม้ไผ่ การจักสานจากเส้นพลาสติก รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก ทางทีม U2T ตำบลทรายมูล จึงได้มีการปรึกษาหารือกันว่า เราจะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชนในรูปแบบใด ต้องการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด พวกเราได้มีการลงพื้นที่ภายในตำบลทรายมูล พบว่าการจักสานกระติบข้าวในปัจจุบันมีจำนวนผู้จักสานน้อยลง ลวดลายและรูปแบบก็ค่อนข้างที่จะไม่แปลกใหม่ พวกเราจึงได้เลือกที่จะพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ประเภทการจักสานกระติบข้าว เพื่อเพิ่มจำนวนผู้ผลิต และต้องการพัฒนาลวดลาย และรูปแบบการจักสานให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือการทำขนมจีนเส้นสด ก็มีจำนวนผู้ผลิตที่น้อยเช่นกัน ทางทีม U2T ตำบลทรายมูล ต้องการต่อยอดโดยการใช้สีจากธรรมชาติทำให้เส้นขนมจีน เส้นสด มีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น จนถึงขั้นตอนการจัดอบรม การพัฒนาผลิตภัณฑ์จักสานจากไม้ไผ่เพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจชุมชน และการผลิตภัณฑ์เส้นขนมจีน เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชน โดยการจักสานโดยได้รับความอนุเคราะห์จากปราชญ์ชาวบ้าน นางคำพาชาติชาย ผู้ฝึกสอนการสานไม้ไผ่ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม และการทำขนมจีนเส้นสด ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมบริษัท พสช ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ให้การฝึกสอนการบีบเส้นขนมจีนและการใช้สีจากธรรมชาติ ผลลัพธ์ที่ได้ จากการอบรมดังกล่าว พบว่าชาวบ้านตำบลทรายมูลผู้เข้าร่วมการอบรมค่อนข้างมีความสนใจและมีความพร้อม มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้พอสมควร ทั้งบางรายที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐาน ก็ได้รับความรู้จากการจักสานและการบีบเส้นขนมจีน รวมถึงการใช้สีจากธรรมชาติ โดยผู้เข้าร่วมอบรม มีการขอช่องทางติดต่อกับปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อขอฝึกเพิ่มเติมหลังจากการอบรม ตั้งแต่ขั้นตอนการเหลาไม้ไผ่ให้เป็นเส้น จนถึงการขึ้นรูปในรูปแบบต่างๆ เช่น การจักสานมวย การจักสานกระติบข้าว ลวดลายอื่นๆ ส่วนในการทำขนมจีนนั้น ก็ได้มีการขอช่องทางการติดต่อกับทางตัวแทนบริษัทผู้มาฝึกสอนเช่นกัน เพื่อติดต่อสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของอุปกรณ์บีบเส้น รวมถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมจีน